ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการยึดแขนกล้องวงจรปิดนะคะ ใส่กับเสา หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ เราลงตอม่อแล้วก็ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการยึดประกอบนะคะ junction box นะคะ หรือว่าอุปกรณ์เก็บที่เป็นสายเนาะใส่กับตัวกล้องไว้เรียบร้อยค่ะ เป็นการเก็บที่พักสายใส่ junction box ค่ะ ตัวนี้แขนที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแขนยึดกล้องนะ เชื่อมป้ายติดแขนขวาค่ะ แล้วก็ขากล้องเนี่ยก็จะยาว 1.5 เมตรค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะการทำงานของเรานะคะ บริษัทธนวัฒน์คอมมูนิเคชันแอนด์เทรดดิ้งค่ะ อันนี้พี่ช่างเขาก็กำลังเตรียมขั้นตอนนะคะ การยึดตัวขากล้องใส่เข้าไปค่ะ โดยเสานี้นะคะจะสูงอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ แล้วก็ 30คูณ20คูณ50 ค่ะ ขากล้องก็จะยาว 1 เมตรนะคะ ยึดกับเสาไฟฟ้าค่ะ อันนี้ช่างก็กำลังทำงานอยู่ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการทำงานของเราค่ะ Tcatกล้องวงจรปิดนะคะ หรือว่าบริษัทธนวัฒน์คอมมูนิเคชันแอนด์เทรดดิ้งนะคะ ตั้งอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ หมู่บ้านพรหมพิทักษ์ 2 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานโครงการหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านชวนชื่นค่ะ อยู่ตรงเพชรเกษม 81 ค่ะทุกคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูพี่ช่างเขากำลังยึดตัวขากล้องค่ะ จะเป็นเสาที่ใช้นะคะ เสาก็จะ 3 นิ้วยาว 6 เมตรค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้คือเราขึ้นระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรายึดขากล้องเสร็จเราก็จะยึดตัวกล้องถัดไปค่ะ นี่ก็เป็นกระบวนการทำงานนะคะ ซึ่งพี่เขาก็จะยึด belt ไว้กับตัวเสานะคะ เป็นการ safety ความปลอดภัยค่ะ เสาที่ทำวันนี้ก็ได้มาตรฐานตามที่เราต้องการค่ะ พอยึดเสาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยึดกล้องเสร็จเรียบร้อยหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเสาที่เราทำนะคะ วันนี้เราจะทำอยู่ 3 เสาค่ะ พามาดูเสาที่ 1 ก่อนนะคะทุกคน เวลาเราติดตั้งเสร็จนะคะ ก็คือจะได้มุมมองตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าเราคำนวณตามระยะของตัวกล้องนะคะ ที่โฟกัสไปยังจุดที่เราต้องการค่ะ ลักษณะการตั้งเสาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีความคงทนแล้วก็สวยงามค่ะ แขนยึดกล้องตัวนี้นะคะ ก็จะยาว 100 เมตร เชื่อมแป้นติดซ้ายขวานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ออกมาก็สวยงามค่ะ เพนพรก็พามาชมบรรยากาศของการทำงานนะคะ บริษัทธนวัฒน์คอมมูนิเคชันแอนด์เทรดดิ้งค่ะ ท่านใดนะคะ ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าอยากจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซต์งานติดตั้งกล้อง IP 4 ล้านพิกเซลค่ะ เดี๋ยวพี่ช่างจะพาดูเสาต่อไปเลยค่ะ ไปดูกันเลย
เสาที่หนึ่งเสร็จไปครับ แขนที่หนึ่ง เสาที่หนึ่งเสร็จไปครับ ยึดกล้องเรียบร้อย อันนี้พี่จิ๊บยึดกล้องเรียบร้อย ใส่แขนยึดกล้องเข้าหัวแลนเรียบร้อย ลงสายเรียบร้อย เสาที่1เรียบร้อย นะครับ
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นการทำงานของเสาที่2ค่ะ เราก็จะมีกระบวนการทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลย
พอ
เหมือนเดิมครับ ยึด junction box เข้าไป ใส่กับแผ่นเพจ พร้อมขา
ผมว่าเอาแค่สองตัวมาแล้วพอหัวท้ายพอ มันเยอะไป จริงนะมันก็เยอะไปเลย ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเยอะขนาดนั้น เอ๊ะพอโอเค ได้แล้ว โอเค มีซีน
เสาที่2เสร็จแล้วครับ ภาพออกมาประมาณนี้ ใส่แขนเรียบร้อย ใส่ junction box เรียบร้อย ติดกล้องยึดกล้องเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสานี้ก็จะเป็นเสาที่2ค่ะ สวยงาม ท่านใดนะคะที่มีความต้องการจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Wi-Fi ระบบกล้อง IP ก็สอบถามมาได้ทาง Tcat กล้องวงจรปิดค่ะ
แขนแบบเสาประกับ
เบอร์โทรอยู่หน้าช่องเลยนะคะ ซึ่งทีมงานก็จะมีประสบการณ์การทำงานด้านกล้อง CCTV มานานนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบงานติดตั้งของเราค่ะ